น้องมอสน้องคูณเป็นพ่อค้า เป็นแม่ค้ามักโมอีแหละพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เออ
ปกตินะคะหน่วยเท่าไหร่
จักหูนะ
หายังหลายบ่ จุปลูกอยู่ไส
อันนี้ก็เป็นหมูเลี้ยง
ห้องไม่เฒ่าบ่
หมูเลี้ยง
ตัวเรื่องนั้นมันเสีย
มาแน่นอนหมูเลี้ยงคนเลย ตกอันนี้
พี่ซิมก่อนติเห็นว่ากันเลย บ่แล้วบ่อยากซิมหน่อยๆนะคุณ
บ่อันนี้ดีอันนี้ก็แตกเคิบเลยเนี่ยเสือไปสิ
มันอันน่ะบ่มันอัน
เราว่าปาดว่ามันยังแตกจ้วกออกเลย
เอาอามจะออกมา
ชุกทูหน่วยบ่สู หากับปีนี้ใหม่เลย
ปิดนี่กำลังถามปิดว่าตะกี้ว่าสิเก็บไว้เรื่องเลยว่าเก็บมาเลยแล้วก่อนว่าเอาเก็บมาใหม่
ประมาณเหงียน2-3มื้อพุ่นแหละมันจังสิสุกคักใส่ห้องอาเทนออกมาน่ะแม่
มันแย่เลย
สองสามหน่วยพอดีเลย
อาเทนอยู่ไส
เก็บเบิดแล้วแม่นบ่
ยังอยู่
ยังหลาย
มันเป็นหมากมีแต่หมากนี่ นี่หมากโม่นี่
เออ
เหลือง หมูแดง อันนี้บางเทื่อก็ถึกเรื่องคือกันเด้นี่ บางเทื่อได้
อันมังมูตัวเขาจะปลูกปีนแล้วบางใดนี่ พี่บางใดตัวอามเอามาขายแล้วอุ้ย แดงแดง
หมากจังได
หน่วยน้อยๆก็แดง
เออแล้วกันปลาไปเถอะแดงอันนี้ก็บ่แดง บ่หมากแดง
ยังบ่ทันสุก
บ่ทันสุกบ่ทันสุกนี่
เออคันบ่ปลาเป็น2-3มื้อพุ่นแหละ เพราะว่า ตัวเฮามันปิดใหม่นะมันอันนั้นอยู่แล้ว เห็นบอกเขาจะเอามาขายนะเขาจะพาเอามาขายนะ มันก็หน่วย งามหน่วยขี้ได้เนาะ
พี่โน่ โน่ขึ้นไปผ่าตังน่ะไป
ลูกชายเขานอนหลับ จากที่ขับรถไถบ่เป็นได้เมียขับรถไถก็เป็น พาเมื่อขับเมื่อไถนาซอยพ่อมันเลื่อยปานงู คุณเอ้ย
เวลา เวลาอันแม่
ปีนะพามันเมื่อไถนาซอยพ่อมัน
เอา มันคือกันหน้าได้คันไงอันแม่อันแม่อันแม่
ขึ้นคะน้าอีก
ก็บ่เป็นวันนี้ให้พ่อให้เรียนขับแต่อีพ่อไปขับว่าขึ้นรถไถแล้วตนลงคือเก่า
ได้ขึ้นรถไฟแล้ว
ขับแต่กี้
อืม
ส่งนักหัวมันก็รถไถ
เออเก็บแล้วก็ใส่รถไถเลยบ่
จุดปุ๊บกระโดดหย่อนนั่งเลยเนาะ
มักโม่ในอันนี้ดิเนาะ บ่กล้องบักหลอนบ่
มันหากระเริ่มมีนี่ได้
อืม
ล็อตแรกเลยนี่พี่น้องป้องปาย
เออล็อตแรก
ผู้ใหญ่ใจดี อย่าลืมเด้อพี่น้อง
ฝากอุดหนุนด้วยพี่น้อง
เอายังบ่ฮู้ว่าสิขายแนวใดนี่
แค่มาคัดออกคือว่าแล้ว
ซื้อต่อมาจากอัน น้องคูณเมียน้องมอส
เบิร์ดบอลนอนสุดท้ายแล้วบ่
เฮ้อ
ฮะ
เย้า มันหากะปิดแม่นบ่ซู
สุกไหมนี่
หากะปิดรอบแรก มื้อแรก
อันนี้คือหมัก
อืม รถเขาเจ้ามาเอาแล้ว
นี่มาที่สองลูกรุ่นสอง
สรุปแล้วใส่ขออันนี้นะ
ไอ้แทนเอ้ยไปอยู่นำน้องนะแทนอยู่ไส
พี่น้องหน่วยสามีละ35 บาทตอนนั้นเขาซื้อ แม่นบอกว่า35 บาทครับผมป่วย40 บาท โมอึด
โมมันอึด จู กูผ่ากี่จะสู้ตัวนี่
เรื่องเนี่ย
<laughs>
แก้ม มานี่
อยากลอยกินของเขาอีกแล้ว
ปิดเลย
อุ้ยจู
บักลาง
บุญแต่มันบ่รู้ลงเนาะกูเหรอสู้ใส่เนี่ยไดเดี๋ยว
ปิดเดี๋ยวนี้เกมนะ ปิดเกมเดี๋ยวนี้
เอียงคือเห็ดอันนี้
ร่างใจเยอะๆเยอะๆอยู่มาหอดไป
ผัดอันแถมกระสอบอันนี้ ดีนะมันบ่รู้อื่นลง นึกว่ามันมีผา บ่ได้สังเกต จูยามเฮ็ด จูสิได้ลงเก็บ อันเก็บมังโม่ใครอยู่กูยันมันตกลงแล้วมันแตกหั่นติ
นี่
ว่าเปลืองมาใส่นะ
ลืมเพื่อนดิ
เพื่องเขาก็มี
ใส่
อะไรเอารถอันขับซาเล้งไปเอารถอันเพื่องมาเนี่ย
ยาใส่กระสอบแล้วเอาลงมา
เอาซาเล้งนะไป
ฮุบใส่ซาเล้งนะ นี่ซุก เสียงมันโค้ง
พี่เก่งเหรอ
แป๊บนึง
ลังมันตกบุลงเนาะ เอาเลือกลง เออไปฮุบผู้เดียวหั่นแหละไอ้โน่คนมังโมลงคนลงไอ้โน่
เอาเฟืองมาก่อน
บ่ เอาหอบหนึ่งก็พอแล้วเนาะ
เอาหอบหนึ่งอะไรที่มาห้องโม่นี่
เต็มสลิงรถ
ก็เอามายายๆใส่พอมันบ่ไหลนะ
ปีแล้วนี่ซูมาอันหลากว่านี่ได้เนาะ
นี่กูเอา นี่
เอาได้ไหมสู
ซูมาหลากว่านี้จนเกี่ยวขาวแล้วเบิดเลย
เออแม่นจะเขาแล้วไป นี่งาน
อันนี้ของ
แล้วเกี่ยวเขาไป
แม่นะ
ไม่เกี่ยวเขาเกี่ยวเขาเนาะ
ตัดคุม
เออไปพร้อมกันเด้อเดี๋ยวว่าแต่ไปตัดพร้อมกัน
ไปอยู่ ตอแหล หาลาย หาเหลี่ยมหาลาย มีเวียกมีงานหรอหาลาย
หากุดกบผู้ช่วย
ให้ใส่กันนะ โอ้ผักละ
บอกว่าเอาลายหอยตีน
ผักโอ้สลายยังหวนลาย อันนี้บ่แม่งกระเบื่อบ่ ได้โซโล่
มึงดูข้างนี้กระเป๊ะได้ดินะ มันแต่กระสอบมันบ่รุด มันเหี่ยที่เมียมันขี่รถตามหลังอยู่
ซักนะจะซักตัวโตกับซัก
ผู้พี่น้องเอ้ย
มันคือคมจะสีนะ
งาม
ก็ได้อยู่
งามเด้อนกสิลูก
เออมันงาม
โมงน้ำผึ้ง
นี่อันนี้ก็แม่น
30 บาทเด้อค่ะเด้อไผปาดแม่นผู้นั้นเสีย
แน่ นี่ตัวนี้ก็แม่น แห้งนี่มันคือแบบ
ให้บอกให้ผ่า เจ้าเป็นคนบอกให้ผ่าบางที
ว่าถึงบ่ได้บ่มีหลักฐาน
นานบาทนี่
โอ้ยในขีบเจ้านี่
ได้
อ้าวกู ยายใส่
มาพี่น้ำ
เอาละเอา
แน่
บ่ต้องใส่นะปานนั้นนะ มีแต่เพื่องบ่า
ตกหมักโมบาท
เขาอีลี่ล่ะ
เอาไว้นอนบ่ล่าง
เออ
มานอนบ่แรง
นอนกับเมีย
เออมาเล่นนุ่มเล่นหลัง
อืม
นุ่มเลย
ขายเบิดคืน
ไปในพอดีหมักโมบักหลาย
ฮุบออกหมู่
ๆนี่เอายางไป ออกมาหมักโม กดลงมาเนาะมัด
นี่มาเอามาเอาแต่หมากใหญ่เด้อเอามา
เลือกตัวหน่วย เออ หมักหน่อยสู้คืนบ่
อี
โอ้ยโยนมันยังไงนี่จับอยู่เป็นโยน
เออเลือกเอาแต่หน่วยสีงามๆก่อน
เลยมาใส่หน้ากูจะเดือดคูณ
<laughs> ถึกนะปูบ่
เดี๋ยวไปใส่อะไรเลยอ้วนนี่นั่นน่ะ
120มึงก็ไปแล้วแล้ว
เลยเท้าได้อ้วน
เลือกเอาโน่เลือกเอาไอ้แก้มเลือกเอาหน่วยงามๆนะ
นี่บ่
เช้าเลยเลยเช้าเลยหนึ่งร้อยเช้า
เอาอาก็เอาหน่วยใหญ่สุดไป
เอาแตหมากหาที่เลยมาเลย
เอาไปมีดนี่เอามายังดีนี่
ป้าเป็นนี่นะโหลดเดี๋ยวไปยังไงก่อน
ยังสินั่ง ผมคือโตได้ เดี๋ยวขับไปขับไปเองว่ะ
อ้วน
เจ้าไปหอดใส่
มึงเห็นอยู่เขาเห็นนะ
นั่นเด้สู้กับผู้หนึ่งกระดังท้า โยนเอา
โง่เลยผมมัน
เออ
มีหมูขายเด้อปลาลูกผักอุดหนุนนี่เด้อนี่เด้อ
ขอเงินแม่ชอบ
อืม
ว่าเป็นโลกนะ
ใครยุ่มไอ้โหนบอกว่าเจซอนซีวิไลอีก ไงซอน แล้วเมื่อหมัดเขาบ่ เร็ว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 อย่าลูบค่ำลูบค่ำอยู่ โอ้ย อยู่เพิ่นละพากันลูบอยู่
เอาเลยนะไอ้หลังได้หมาเด้อ
ลูกหลายมันเหงาเด้อ
อือ
เหงาก็ชอบได้
ฮะ สูเซ็ต
ลูกคนที่จับได้หมาหนึ่งเป็นอีหยัง เป็นอีหยัง
อันเนี้ยเอาไว้ตัวหน่อยนะ
เดี๋ยวอ้วนนะจ๊ะ
ถ้าเป็นเสียเขาบ่มายืนอยู่นี่ดอก
บ่ นี่อื่นนี่
เตียเฮ้ยกินมาม่ากาห่อละ20,000
กูซื้อมาสู้บ่ซื้อสู้โลด
เออบ่มีเงินก็บ่ซื้อเลยสาว
ฮะมื้อแรกคือไปซื้อทางใหม่
ห่อละ10 บาทนะบอแดก ไปเอือบห่อละ20
ว่าที่
อ๋อแล้ว10 บาทมันรู้อยู่
เบิดบ่
สันดานไฮโซ
มันรู้โพด
ทางบ่มีสีแดก
10 บาทมันรู้เกิน
มันไม่ได้ของหน่อยนะเขาไว้มึงเอาไว้มึง
ตัวน้อยก็เมียนทางหน้านะ ตัวน้อยมันมน ตัวบิดละเงงละงางสู้ก็อย่าถิ่มลงละบ่
อะไร
ไว้ข้างหลังเนี่ย
นะ
งามเลย
เขาเลือกเอาหน่วยงามๆแบบว่า
เอาไว้ในไอ้โน่ลูกคำลูกคำ
ป้าไปบางช่องนะป้ามาใช่ไหมขายนี่สูง
โอ้โอ้โอ้รถกระไร
อย่างไว้ทางกลางกูฟัง ไว้ทางกลาง
มังมูน้ำผึ้ง น้อยๆก็สุกได้มังมูน้ำผึ้งนะ
มังโม่กับสิแพงเนี่ยได้พี่น้องตอนนี้
อืม
หมูหายาก
เพราะว่า มันยังบ่ทันมีเด้
เราโม่นี่เขาก็
โอ้ย
เดี๋ยวเขาแล้ว
เออเดี๋ยวเขาเลย
สบายดีพี่น้อง
โอ้ก้อยหลังมึงสิปิดคลิปให้อาว่าบักเหน่ามึง
อีพ่อล่าง หัวอีแม่กู
หัวเออนี่ตาโซ
สี่แซ่บสี่โน้
เออหลังเอ้ยมันถามอาอยู่ว่ามันแม่นอหลีติอา
โอ้ยมาข้าม
บอกมันแน่ มันเรื่องจริงบ่
ต้องกินแน่บ่เป็นคอนเทนต์
อยากรู้ดูแต่เอามิ้นท์แหละหลัง
เออ
ต้องกินต้องกินไหม
เขาเรียกนาง
เบิ่งเฮือนหอข่อยในตี้ว่าสิอะหลังเบิ่งห้องหอแต่งแนวสินั่น
ลูกหมู
<laughs> บอดมันของใจมันถามอาอยู่ว่า แม่นอหลีบ่อา
มึงก็จับแล้วมึงก็เอามาอีกเดี๋ยว
ล่างนี่นี่
เห็นว่าเอฟซีเลยได้
เอฟซีเอฟซีขอบใจละลายเอฟซี
ตีโง่เลยเด้อหมอ
ยอมแล้ว
เอฟซีย้อนยามพีดกันบ่
อืม
ยามเผาผาสินี
เอาไป
หรือว่ายามควง
เอาดิ
มีลายยามเติบอยู่แล้ว
สุภาพว่า
สุภาพว่า
เนาะ
นี่ได้สะมีแต่คน
ขึ้นไปวะ
ขนของเนี่ย
คุณเร็วๆคุณนั่งคุณนั่ง
บางเตรียมแต่หอบสิหนี
บักล่างนานแบกอันทรงใส่บาบักอ้วนน่ะใส่ธงดำ
แล้วทงดำมันจะประกอบแล้วก็บ่ใส่คืน
ธงบักใหญ่
จะไปออกมา จะซ้อนไม่ได้เป็นคนออกมา
โอ้ยแต่งให้ผัวผัวสีนี้ก็เลยแต่งให้ผัว
โอ้ยไม่ได้อยากได้ได้ ก็เป็นลายหลังไอ้หลัง
หลายเติบ ผู้ดีผู้ดีตะออกตะแอกอยู่มองๆกันเนาะ ผู้ดีไปตะสั่ง
เรื่องสิเป็นต้มพี่น้อง
<laughs> โอ้น้อยบ่มีบ่สู้
เก็บไปลังเหนียวไปลัง
ก็บ่เก็บมาต้มเนี่ย
ลัง
ปีนี้บ่ได้กินมังโมน้อย
เอาไอ้ลัง เอาไอ้ลัง
แล้วมีหน่วยใหญ่หน่วยเดียวนะบ๊อก
เอาไอ้ลังเอาไปดิไอ้ลัง
อ้าว
<laughs>
อ้วนมึงขึ้นมาพี่อ้วนพี่มาพี่ เร็วๆ
ไป
ปูนมึงขึ้นไปปูน
พูดหลังก้อน
หน่วยหน่อยไปทางไหนพี่มอส
กูลง
โง่บ่สู้นะ แล้วมือบักมอดว่าไงนะ
โอ้โห
หน้าแหลมจอกจอยเนี่ย
เมื่อกี้แม่พาไปเจอ30 บาทเด้อทู
มันเห็นได้เด้อสอบจะมันบังไป
เออ
30 บาทยังเงินที่ไปตัดผมยังบ่มีเลยนี่
น่ะไปหาผังโมโหเขา
อะไรคล้ายไอโฟนมึงหัน
อ้าวเจ้า เจ้าเป็นคนบอกให้เอาผ่า
ป้านี่มันจ้าซักลาย
มั่ว
อืม
เจ้าเป็นคน
ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะฝากอุดหนุนนี่นะจ้าป้าลุงนี่ ข้าวโพดก็สิมารอบหลัง
ราคากันตั้งแต่20 บาทขึ้นไป
ราคาบ่แพงพอดีหนาหักหนาหักพี่น้อง
เอาหาไป20 บาท30 20 50 ประมาณนี้นะ 23แต่ขนาดมันก็ยังขายหน่วยละ20
เออ
หักอย่างมันโดะ
เนาะ
หน่วยละ
อย่าง3,000
เราซื้อมานะ
ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า